สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำคะน้าปลากระป๋องค่ะคะน้าปลากระป๋องง่ายๆอร่อยอร่อยมีประโยชน์ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์จะชวนทำคะน้าปลากระป๋องค่ะนี่คะน้านะเมย์ก็ปอกที่แข็งๆเนี่ยปอกออกหมดเลยนะคะเนี่ย มันก็จะเป็นการทำให้คะน้าเราเนี่ยไม่แข็งเกินไปตอนที่เราผัดแล้วนะก็จะอร่อยหั่นเฉียงๆเขาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ถ้าใครชอบหนาหั่นหนากว่านี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเราปอกแล้วเนี่ยเขาก็จะอ่อนนะคะอร่อยไม่ขม แล้วก็ไม่แข็งเนาะ เดี๋ยวเมย์หั่นให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ นี่ค่ะเมย์ก็จะทุบพริกกับกระเทียมนะคะ ใส่ไปเลย เมนูนี้ต้องผัดแล้วกินเลยนะคะร้อนๆจะอร่อยคุณผู้ชม เผ็ดมากเผ็ดน้อยขึ้นอยู่กับเรานะ จากนั้นใส่คะน้าลงไปเลยค่ะ ผัดคะน้ากับน้ำมันให้ คะน้าเขาเรียกว่าสลดอะเนาะ ให้เขายุบให้เขาสลดลงไปให้คลุกน้ำมันให้ทั่วนะคะ จากนั้นก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยมันเทไม่ค่อยออกเนาะ น้ำตาลทรายนะคะ ซอสฝาเขียว ซอสหอย ใส่ซอสหอยนะคะ เนี่ยเราดูละน้ำเขาแห้งนิดหน่อยนะเดี๋ยวจะเติมน้ำนิดนึง นี่ผัดไฟแรงเลยนะคะ คะน้าเราเนี่ยเกือบจะได้ที่แล้ว เราก็จะมาใส่ปลากระป๋องเลยค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบปลากระป๋องเยอะๆใส่2กระป๋องก็ได้นะ นี่ ของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นเมนูง่ายๆไม่ยากเลย เดี๋ยวปิดไฟเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเมนูคะน้าปลากระป๋องของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะเราชอบคะน้ามากปลากระป๋องมากก็แล้วแต่เราเนาะอันนี้เป็น เอาทำตามที่เราชอบเลยแล้วก็จะได้อร่อยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะคะน้ากรอบๆปลากระป๋องไม่เละนะคะ เมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ